เอาเป็นว่าเราไปเยี่ยมคุณกีตาร์ดีกว่า หลังจากที่เราแก้แค้นให้กับไอ้กูสวยแต่เกลียดช่องกีตาร์สุดแสบก็ไปเยี่ยมดูก่อนนะว่าอาการเป็นยังไงบ้างเนาะ อยากรู้จัง ว่า เป็นยังไงบ้างอะ เมื่อหายดีแล้วก็น่าจะไปแสดงความยินดีได้นะ ไปดูแป๊บนึง แต่ตอนหลับเหมือนได้ยินเสียงโวยวายอะไรบางอย่างฮะ เกี่ยวกับช่องกูสวย น่ะ แต่ก็จำไม่ได้ว่าช่องอะไรนะ ชื่อจำไม่ค่อยได้ละ นะ แต่ คือเหมือนชื่อมันคุ้นๆเหมือนเราเคยประจานช่องนั้นนะนะ เดี๋ยวนะนั่นคุณกีตาร์นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปถามเขาหน่อย คุณกีตาร์คะเกิดอะไรขึ้นหรอคะ เป็นยังไงบ้างอะคะ คือ ไอ้ไอ้กูสวยนั่นน่ะ มันปล่อยพี่ลงมาน่ะ พี่ก็เลยบาดเจ็บนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรมากเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ค่อยเป็นไรมากนะ คือ ก็เรื่องมันอย่างนี้นะ หลายนาทีผ่านไป ก็ตามนั้นนั่นแหละ รู้สึกต้องการพักผ่อนนิดนึงก็ เมื่อแต่ถ้าจะจัดการนางอ่ะ ก็ขอให้ระวังตัวหน่อยนะ ทำยังไงก็ได้ให้นางอ่อนแอลงอ่ะ ตอนนี้ขอไปพักผ่อนก่อนนะ นางกลับมาแล้วเหรอ จำได้ว่านางไม่อยู่นี่ หรือว่าคนนั้น หรือว่าอันที่เราได้ยินมันไม่ใช่ความฝัน เราต้องกลับไปดูวิดีโอวิดีโอของนางแล้วแหละ จริงด้วยนางกลับมาแล้ว แย่จริง นางกลับมารั่วกลับมาชั่วเหมือนเดิมแล้ว กลับมาร้ายเหมือนเดิมเลยนะ ร้ายร้ายไม่ต่างจากเดิมเลยล่ะ อืม เหมือนน่าจะดูแล้ว คือนึกว่าความฝัน ถ้าที่ไหนได้ต้องดูอีกละ โอ้ลิซ่ายังอยู่ดี โอเค ไม่ นางซั่วกว่าเดิมอีก เดี๋ยว ไม่นะ คุณกีตาร์นี่ คุณกีตาร์ไม่ เป็นไปตามนั้นจริงๆด้วยว่ะ ทุกคน ตามที่กีตามตามที่คุณกีตาร์พูดจริงๆด้วย ต้องอย่างนี้แล้วนะ ต้องอย่างนี้นะสินะคะ แหมโง่จริงๆเลยนะคะ ยังมีอีกหนึ่งล้านคนที่ยังเกลียดท่านนะคะ น่ากลัวจัง น่ากลัวจังเลยนะคะ น่ากลัวจังเลยนะคะ ตรงไหนจะที่ไหนนะคะ เออ ไม่ดิ น่ากลัวจังเลยนะคะ อีโง่ อีโง่ อีโง่เอ้ย อีโง่ <laughs> ตายซะ พระนะคะ แต่ทำไมทำไมความรู้สึกเสียงฉันมันดูชั่วร้ายมากเลยอะตอนที่พูดว่าว้าวน่ากลัวจังเลยนะคะอีโง่ <laughs> ตายซะ เนี่ยรู้สึกเสียงตัวเองน่ากลัวมาก เออ น่ากลัวกว่าใครอีก เนี่ย วันนี้ข้าอาจจะต้องไว้ชีวิตเจ้าไป แต่ในอนาคตเจ้าต้องตายแน่นอนเลยนะคะ แหมโง่จริงๆเลยนะคะ ท่านเนี่ย แหม เมื่อฉันพบเจ้า ฉันเมื่อข้าได้พบเจ้านะ ข้าก็จะฆ่าทิ้งและเอาไปเผาซะเลย แหมโง่จริงๆเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวมาก ตลกสิ้นดีเลยค่ะ ถ้าฉันเจอเมื่อไหร่นะคะ ฉันจะเอามีดเฉือนคอนะคะ เอาให้คอขาดบาดตายเลย แหม่เราจะเอาศพไปทำอะไรดีนะ เอาไปทำรูปปั้น เอาไปทำอาหารให้หมากิน เอาหรือว่าจะพาท่านลงนรกคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าท่านจะเอาอะไรนะคะ อยากรู้จริงๆว่าท่านจะรู้สึกยังไง ไหนๆก็แล้ว เมื่อยมทูตรับฟังกับของฉันนะ ฉันขอให้กูสวยคนที่ไม่ดีนั้นตายไปนะคะ ถ้าเกิดว่ายมทูตมีอยู่ในชีวิตจริง ฉันก็จะขอให้นางกูสวยนั่นตายไปนะคะ ใครอยากให้ยมทูตฟังคำขอของดิฉันก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ หรือถ้ากูสวยคนนั้นมาเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าไม่ <laughs> ถึงเวลาใจก็ขอบอกเลยนะว่า ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วนะคะ